โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ เมื่อกี้ตีน้ำแรงมากเลย สวัสดีที่ทุกคนนะครับผมอยู่กับผมสายชิวนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามายามเบ็ดนะครับผมเบ็ดปลาชะโดครับผมเหยื่อปลาดุก8หลังครับผมเหยื่อปลาดุก7หลังแล้วก็กบ1หลังนะครับ ก็ เตรียมเบ็ดมาด้วยครับเผื่อเจอคอกชะโดนะครับผมช่วงนี้2-3 วันนี้ฝนตกนะครับ น่าจะพอมีคอกให้หาอยู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไป รอดูเบ็ดกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับผม หมายก็เป็นหมายลำห้วยนะครับผม นี่ก็มาแต่เช้าเลยยังไม่สว่างดีเลยนะครับ แต่ในกล้องมันก็สว่างอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกครับผมหลังแรกอยู่นี่เลยโค้งทางนี้เลยครับ พายเรือยากจริงติดกล้องด้วยเนี่ย เป็นเรือแบบเก่าโบราณนะครับผม แต่บ้านผมเรียกอีโปงนะครับทำมาจากต้นไผ่ทั้งต้นนะครับผม ไม่ใช่ครึ่งต้นนะต้นไผ่ครึ่งต้นนำมาผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็แกะเอาเนื้อในออกครับผม เรียกว่าอีโปงนะครับผม มันหนักมากครับผมเขาเลยไม่ขนย้ายนะเขาก็จะ เก็บเขาเอาไว้เก็บไว้ในห้วยนี่แหละครับผม จะแบบไม่ขนกลับนะครับผมมันหนักมากเลย ใครอยากใช้ก็ใช้ได้นะครับผมแค่ใช้แล้วเก็บไว้ที่เดิมนะครับ เขาไม่ห่วงกันนะครับ นี่ก็ไม่ใช่เรือผมนะครับเอาจริงๆดูหลังแรกครับอยู่ตรงนี้เลยครับผม จะโดนหรือเปล่า จะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะครับผมคันยังตั้งอยู่ใช่ปะ ใช่ เหยื่อยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย เหยื่อยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวขากลับมาต้องย้ายแล้ว นี่ครับผม เหยื่อปลาดุกนะครับ ยังไหวเลย เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ คอกชะโดครับผม เจอคอกชะโดครับไม่รู้จะตีได้หรือเปล่า มันมีตอไม้ขวางอยู่พอดีนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า คอกเล็กๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ รอดูนะครับผม นั่นนะขึ้นแล้วครับ นั่นขึ้นอยู่นะครับผมนั่นนะ เป็นเม็ดๆนะครับ คอกชะโดนะครับ จะพยายามไปให้เงียบที่สุดนะครับผม โอ้จะเข้าป่าแล้วจะเอาได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหามุมตีดูนะครับผม เอาไม่ได้นะครับผม <laughs> เข้าป่าแล้วครับ เดี๋ยวนี่ครับเบ็ดเราอยู่ทางหน้านี้เลยครับผม ผ่านกอนี้ไปก็เจอเบ็ดแล้วนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า โหมืดมากเลย โอ้คันเบ็ดยังอยู่เหมือนเดิมครับ แห้วนะผมแห้วแห้วแห้ว มาดูหลังที่3ครับ อยู่ในนี้นะผม ใต้ต้นไม้นี้ครับ ค่อนข้างที่จะรกเลยแหละ เป็นเหยื่อกบนะครับ เมื่อวานดักเสร็จพอกลับมานี่กบไส้แตกครับโดนกัดไปทีหนึ่งแล้ว แต่ผมก็ยังดักเอาไว้อยู่นะ เพราะยังหวังอยู่นะว่ามันอาจจะโดนนะ แต่ก็ไม่โดนนะครับ <laughs> มืดมากครับในกล้องไม่เห็นหรอกครับผม มืดจริงๆมืดจริงๆกบน่าจะตายแล้วแหละ เหมือนจะเป็นคอกชะโดหรือเปล่านั่นน่ะ มองไม่ชัด เหยื่อกบไม่ทำงานหรือเปล่า หรืออะไรยังไงเอ่ย โอ้กบตายนะครับผม เดี่ยงเลย มันน่าจะโดนปลาชะโดกัดนะเมื่อวานนะครับ ไส้แตกเลย เดี๋ยวเราไปดู หลังต่อไปเลย อยู่ไกลอยู่นะเนี่ย หลังต่อไปโดนครับผมถอนคันนะครับ สายตึงครับ แต่ว่า มาเจออุปสรรคครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีสะพานข้ามนะครับ เราเรือข้ามยากต้องลงจากเรือก่อนนะครับ แต่คันเรานู่นครับ เดี๋ยวจะให้ถ่ายดูทีหลังครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเรือข้ามตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจยังอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เรือข้ามมาแล้ว เหนื่อยเลย นี่ครับผม ทำไมเชือก safety เรามันออกมาแค่นี้ล่ะ พันเหรอ พันกิ่งไม้เหรอ นี่ครับคันแล้วครับนอนอยู่ครับเหลืองๆนั่นแหละครับ โอ้ยโดดอยู่ครับอยู่ โอ้ยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น โอ้นะอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ ดูครับดูครับดูครับ เดี๋ยว ผมเริ่มก็ไปฝั่งนี้โอ้ยสู้ครับสู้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  ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม นี่ครับเดี๋ยว ขออนุญาตเอา gripper ก่อนนะครับผม หยิบ gripper ขออนุญาตหยิบ gripper ก่อน นี่นะครับผม ไปกันไปดูไปดูไปดู ตัวขนาดไหนตัวขนาดไหนโอ้โห ดึงขยับเลย ดึงก้านตาลขยับเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางหลังแล้วออกไปดูแล้วไปใต้เรือไปใต้เรือไปใต้เรือแล้ว เดี๋ยวยุ่งยากครับมาคนเดียวครับผม ไม่มีคนถ่ายให้ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่เลยใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่เลย ช่วยแล้วมันพันครับมันพันครับ เดี๋ยวจะลองยกขึ้นนะครับ ยกเหงือกยกขึ้นดูเลย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่เลยใหญ่เลย กิบเปลือไม่ได้แล้วครับ ตัวนี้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  ตัวนี้ครับ โอ้โห มี 3-4 ลูนะ นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับผม โอ้สั่นเลยหนักครับหนักหนักหนัก ยกแขนเดียวหนัก โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้น่าจะสัก 4-5 โลนะครับผม อยู่นะครับ โอเคครับผมเราไปดูหลังต่อไปครับผม โอ้โหใหญ่มาก ขาวปั้วเลย ได้กินจิ้มจุ่มแล้วครับผม ตัวโคตรใหญ่ครับ น่าจะสักเกือบ5 โลนะครับผมตัวนี้ 4-5 โลนะ ครับผม ไปครับไปครับ นะครับผมหลังเมื่อกี้นะครับ เป็นหลังที่ผมเคยขาดไปเมื่อคราวก่อนครับจะเล่าให้ฟังครับผม ไม่รู้เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็คือผมดักไว้งี้แหละคันเดิมคันไม้ไผ่นี้นะครับ ตอนนั้นผมปักแน่นนะครับผม มาเช้ามาปุ๊บเป็นเหยื่อปลาดุกเหมือนกันครับพอเช้ามาปุ๊บมันติดปลามันยุบยาบยุบยาบดึงคันจมเลย ทีนี้ผมก็จะลงมาเอาปุ๊บมันดึงขาดต่อหน้าต่อตาผมเลย แบบ เซ็งมากครับ มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วแหละวันนี้เลยมาแก้มือครับโดนครับ โอ้หลังต่อไปไม่โดนนะครับ หลังต่อไปนิ่งๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนู่นเลย หลังต่อไปคันจมครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ถอนด้วย จมแต่ไม่ถอนนะ โอ้แชทกลุ่มโรงเรียนก็เด้งตั้ง50ข้อความยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลย <laughs> นี่ครับผมโอ้ยอยู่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  ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับผม แต่ไม่ถอนคันนี้มีโอกาสไม่ใช่ปลาชะโดหรือเปล่า อาจจะเป็นปลาขาวก็ได้นะตรงนี้นะ เดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับผม คันยุบยาบยุบยาบอยู่เลย <laughs> ลุงน้อยก็หาปลากดคังในแม่น้ำครับ ผมไม่มีแม่น้ำครับ เอาในห้วยนี่แหละ นี่ครับคันนี้ครับผม ไม่ถอนนะ แต่ว่ายุบยับยุบยับอยู่นะ เมื่อกี้นี่ เอาจมไปแล้วจมไปแล้วจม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 แล้ว โอ้ไปแล้ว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  ดูตัวโอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้ย สู้แรงมากเลยสู้แรงมากเลย นี่ครับ ทำไมถึงไม่ถอนคันล่ะ โอ้ยดูป๊อกครับ ไอ้ดูป๊อกครับไอ้ดูป๊อก เมื่อกี้ตีน้ำแรงมากเลย นี่ครับผม โอ้ไปแล้วไปแล้ว ผมตกเรือเลย ตัวนิดเดียวแรงเยอะมากโอ้กระชากผมตกเรือเลย ตกที่นั่งไม่ใช่ตกเรือดิ นี่ครับผม รุ่นนี้ครับประมาณ โลนะครับผม โลกว่าอยู่โลอยู่ได้โลอยู่ นี่ครับผม แต้มที่สอง โอเคครับผมไปครับไปครับไปหลังต่อไปเลย ครับผม ไปดูหลังต่อไปเลยดีกว่าเอาเดี๋ยวนะเอาลูกเหยื่อครับนึกว่าปลาครับผม <laughs> ไม่ใช่ปลานะครับไม่ใช่ปลาติดเบ็ดนะครับผม เป็นลูกเหยื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวข้ามไปเลยนะครับผมตรงนี้เราต้องผ่านตอไม้ตรงนี้ให้ได้นะครับ เอ้ยหยุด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  ไม่ชนหรอก แต่ก็ไม่แน่ครับผม ตอนนี้ลำบากมากเลย ถ้าเรือคว่ำมานี่จบนะครับผม หุ้ย คันจมครับคันจมไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า เห็นคันจมก็ชื่นใจแล้ว แต่นิ่งมาก <laughs> มันนิ่งมากมันนิ่งเกินไปครับผม มันจมมันก็ควรจะแบบยุบยับยุบยับอยู่ด้วยนะครับผม ไม่ใช่จมแบบนี้นะ ไม่ทราบเป็นต้นอะไรหรอกครับผม คันของผมนี่ก็เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมผมไปตัดมานะ ตอนแรกก็จะไปตัดไม้ไผ่นะครับผมแต่ว่า ฝนมันตกครับทางที่จะไปตัดไม้ไผ่มันเล็กนะครับผมก็เลย ขี้เกียจครับก็เลยมาหาไม้เอาด่านหน้านี่แหละ ส่วนคันที่เห็นคันไม้ไผ่ก็เป็นคันเก่านะครับ คันเปียกๆนะ เปียกฝนหรือเปล่า <laughs> โอ้นิ่งมากเลยครับผม คันเบ็ดก็ โค้งเป็นงูเลย ไม่น่าจะมีตัว จริงๆด้วยครับหลุดไปนะครับผม หลุดไปครับหลุดไป อันสุดท้ายไม่ได้นะครับ อ๋อ นี่ครับ ง้างครับผม ตะของง้างนิดหน่อยครับ น่าจะกินลึกนะเลยง้าง นี่ดูจากการงอแล้วกินลึกแน่นอนครับ ถ้ากินลึกง้างครับผม แต่ถ้ากินแบบมุมปากเนี่ยอยู่ครับ เสร็จแล้วก็ต้องถอนคันออก อุ้ยคันมันแน่นจังเลยวะ ผมว่าผมไม่ได้ปักแน่นนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ สรุปแล้ววันนี้ครับผมสองตัวครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม นี่นะครับผม ที่ผมใส่นี่ไม่ต้องแปลกใจครับผม ฝนมันตกนะครับ ดูตัวแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ gripper ค่อยอยู่ในแต่ที่นี่ โอ้ฝนเริ่มแรงแล้วฝนเริ่มแรงแล้ว โอ้เรียบร้อยครับผม ขอเบ็ดเกี่ยวถุงนะครับ สักครู่นะครับสักครู่ครับปลาดิ้นแรงมากเลย ปลายังสดปลายังสด แรงดีแรงดี นี่ครับผมประมาณโลครึ่งนะครับ ไซส์ ใช้ได้เลยโลครึ่ง ฝนก็ตก ใส่ถุงไว้ มาดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่น่าจะสัก 4-5 โลนะครับผม 3 โลบวกแหละ4 โล 5 โลประมาณนี้นะครับผม โอ้โห นี่ครับผม มาก โคตรเลย ยาวมากครับผมเต็มลำเรือพอดีเลย โอ้โห สุดยอดครับผม คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ฝนตกแล้ว